ตอนนี้อยู่ที่ทางด่วนนะ อันนี้ก็เป็นทางด่วนอันนี้เป็นขั้นหนึ่งเนี่ย ขั้นที่หนึ่งนะที่มาจากบางนา มุ่งหน้าเข้าไปดินแดงเป็นด่านสุขุมวิท หกสิบสองอันนี้เป็นทางขาเข้าท่านลองนึกภาพออกนะถ้ามาจากบางนาเรามุ่งเข้าไปทางดินแดงก็จะมาทางเนี้ย นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นสาเหตุของเปิดปัญหาน้ำท่วมเพราะว่าทางด่วนพวกนี้มันจะตัดคลองเดิม ใช่ไหมคลองเดิมที่มาจากทางสุขุมวิท คลองพวกนี้มันต้องออกมาเพื่อออกไปน้ำเจ้าพระยา พอทางด่วนมาปุ๊บเนี่ย หรือว่าถนนมาก็ต้องทำเป็นท่อลอดนะตรงนี้เราอยู่เรียกว่าเป็นคลองเจ๊ก คลองเจ๊กนะ เอ้พวกเราเห็นกันไหมเนี่ย โอเค ไอ้คลองเจ๊กเนี่ยแต่ก่อนตรงนี้เป็นคลองคลองเจ๊กก็จะมาจากแถวสุขุมวิทห้าสิบกว่าแล้วก็จะผ่านมาเนี่ยแล้วออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาแต่พอทางด่วนมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องมีทำเป็นท่อลอด นั้นจากคลองแต่เดิมเนี่ยก็เป็นเขาเรียกเป็น box culvert อย่างเงี้ยนะเป็นท่อลอด คลองก็เล็กลงกลายเป็นท่อลอดแทนนะ แล้วก็ปัญหาคือว่าไอ้ท่อลอดพวกเนี้ยบางทีมันเกิดการอุดตันไหนต้องดูแผนที่หน่อยแผนที่ นะ ถ้าเราดูแผนที่โอ้มันสะท้อนเลย
ครับจะหมุนทางนี้ไหมครับ
ไม่ค่อยชัดตรงนี้ อ่าเห็นไหมไอ้สีไอ้นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาฮะ แล้วมีคลองสีฟ้าเนี่ยที่มาจากทางสุขุมวิททางฝั่งเลขที่อ่ะก็จะระบายน้ำลงมาในน้ำเจ้าพระยาเป็นคลองเก่าอยู่มีคลองเจ๊กอันนี้คลองอะไร
คลองบางจากครับ
คลองบางจากนะ
คลองบางอ้อน้อยบางอ้อใหญ่
คลองบางอ้อน้อยพวกนี้ก็จะมีคลองแต่พอมีทางด่วนมาคือเส้นเนี้ย ทางด่วนก็จะตัดคลองพวกนี้นะครับเราอยู่ตรงเนี้ยเราอยู่นี้ อ่าชี้หน่อยที่ตรงไหน
นี่ครับ
อ่าตรงเนี้ยก็เป็นจุดที่ทางด่วนมาตัดคลองแต่เดิมคลองใหญ่ก็กลายเป็นท่อมิดอยู่ไหนอีก
อ่านี่ครับ
ตรงอันนั้นไม่ตัดเออบางจากตรงนี้ดิ
บางจาก อันนี้อยู่นี่ครับบางจาก
เออบางจากจุดตัดใช่ไหม แล้วก็ลงมาตัดแล้วพวกนี้ต้องมาทะลวงให้หมด
คลองบางอ้อน้อย
เราก็ได้ งั้นช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีฝนตกนะเราก็ต้องเตรียมการสำหรับปีหน้าเรื่องน้ำท่วมก็มาทะลวงท่อพวกนี้ออกนะน่าสนใจนะเดี๋ยวต้องวิทย์น้ำก่อนแต่เมื่อวานเนี้ยที่เขาลองมาทำ ก็มีอย่างแท่งปูนเนี้ย ที่เห็นเนี่ยมันเริ่มมันก็อยู่ในท่อนี้นะอยู่ใน box culvert นี้ หรือว่าพวกขยะที่เห็นทั้งหมดเนี้ย ก็อยู่ในในท่อนี่แหละอุดตันอยู่ในท่อนะ หรือว่าฝั่งนู้นเอง ที่เห็นมันขยะเยอะแยะอยู่นั่นก็เป็นที่อยู่ในท่องั้นตอนนี้เราจะทำการทะลวงท่อนะที่ข้ามผมว่าก็ประมาณได้ร้อยเมตรใช่ไหม สี่เมตรครับหกสิบสี่เมตรหกสิบสี่เมตรความยาว เราใช้ถ้าใครเคยดูคลิปของเมืองนอกที่เขาใช้ ไอ้ไอ้ยางเนี่ยทะลวงออกมา เราใช้ยางลากในท่อแล้วก็ดึงเศษขยะออกมาแต่ว่ายางนี่เอาไม่อยู่เชือกเอาไม่อยู่เพราะว่า แท่งปูนเนี่ยมันหนักมากเขาบอกมีหลายสิบแท่งเลยอยู่ข้างใน ก็เดี๋ยวต้องคิดเครื่องมือใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะทะลวง พวกนี้ออกมาก็ทำให้น้ำตรงนี้ไหลดีขึ้นคราวหน้าก็น้ำแถวสุขุมวิทก็ได้ท่วมน้อยลงนะรวมถึงแถวอ่อนนุชแถวอุดมสุขด้วยเพราะว่าทั้งหมดทั้งปวงต้องผ่านคลองพวกนี้มา ฝากไลฟ์ไปหน่อยดิ มา นะวันนี้วันนี้แต่งชุดราชการวันนี้ท่านนายกประชุมเรื่องตรงนี้หน่อยมั้ยแต่งมาครับ ท่านนายกประชุมท่านนายกบาลยาเสพติดที่ไบเทค เราก็เลยแวะมาดูงาน นั้นตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องทะลวงข้างในให้หมดเลย เขาบอกข้างในเนี่ยมีท่อมีไอ้ท่อคอนกรีตเนี่ยอยู่หลายไหนผู้รับเหมาอยู่ไหน
พวกพวก
ก็มา ข้างในมีมีแท่งอย่างนี้อยู่เยอะเหรอ
อยู่ประมาณ ไม่ต่ำกว่าสามสิบครับ
พวกมีอย่างเงี้ยอีกสามสิบแท่งที่อุดอยู่ข้างในนะก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่น้ำจากฝั่งนู้นของสุขุมวิทน่ะ มันระบายมายากเพราะว่าไอ้ท่อตรงนี้มันตัน ถ้ามีอย่างเงี้ยสี่จุด แล้วก็มีทุกถนนนะถนนบางนาตราดก็มีรามอินทราก็มีนะแล้วก็มาทะลวงต้องนี้ต้องทะลวงออกให้หมดของขยะพวกเนี้ยขยะที่เห็นเนี่ย เอามาออก แล้วก็ติดตะแกรงกันไม่ให้ขยะเข้าอีก เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณโบ้ต่อดิ โบ้แล้วเมื่อวานนี้ลองดึงเอาเอายางดึงไม่ออกเหรอ
ใช่ครับเอายางดึงไม่ออก
เมื่อวานเนี้ยเขาเหมือนทำหนังในคลิป TikTok ที่เอายางดึง ไม่ออกว่าอะไร
เพราะว่าน้ำหนักของ
คอนกรีต
คอนกรีตมันเยอะครับ
ไอ้แท่งนี้มันอยู่ได้ไงข้างใน
น่าจะเป็นของงานก่อสร้างที่เขาทำแล้วเขาทิ้งลงน้ำ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะดูดน้ำออกให้แห้งก่อน
ใช่ครับ
แล้วจะเปลี่ยนจากเชือกเป็นสลิง
เป็นสลิงครับ
แล้วก็มีออกแบบเครื่องมือลากใหม่
ใช่ครับเป็นตะแกรงเป็นใช้เป็นเหล็กบีมแล้วก็สูงขึ้นมามันสามารถให้มันลาก
ตะแกรงสำหรับลาก
อ่าพวกเศษเหล็กมาได้แล้วก็ปูนมาได้
โอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูตอนลากนะ
ใช่ครับ
ตอนเที่ยงจะมาดูว่าขยะเยอะแค่ไหน
ครับ
เศษหินปูนทรายข้างในเยอะแค่ไหน ถ้าทะลวงแล้วเนี่ยคิดว่าน้ำจะระบายจากแถวฝั่งสุขุมวิทออกมาได้เร็วขึ้น
เร็วขึ้นครับ
เราทำทั้งหมดกี่จุดเนี่ย
สี่จุดครับ
สี่จุดนะต้องรีบทำให้เสร็จ
ครับ
เมื่อไหร่เสร็จ
อ่าใช้เวลาสี่จุดใช้เวลาประมาณสามสิบวันครับ
สามสิบวันนะแล้วก็ต้องป้องกันไม่ให้มันตันอีกนะ
ใช่ครับ
ต้องมีตัวแกรงเพิ่มเติม
เดี๋ยวทางกทมจะเอาตะแกรงมาใส่
ตะแกรงมากันไม่ให้มันเข้าไปอีก
การขยะครับใช่ครับ
เนี่ยมันมีปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเกิดจากจุดเล็กๆเท่านี้แหละที่ไปจุดเส้นเลือดฝอยที่มันอุดตันถ้าเราทะลวงออกอาศัยช่วงนี้ไล่ทุกจุดเลยนะ
ครับ
สุขุมวิทแล้วก็เข้าใจว่ารามอินทราก็มีใช่ไหมท่านผอ
นี่ครับ
ไอ้ที่ท่านหลอกใช่ไหมท่านหลอกอท่านลองแนะนำตัวอีกทีดิ
สมบัติวรสิงห์วัฒนาครับรองผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำครับ
อ่าโอเคอยู่คุมนะตอนแรกเราจะอยู่ดูเดี๋ยวเขาบอกไม่เสร็จวันนี้เดี๋ยวเราต้องดูดน้ำให้หมดก่อนนี่ก็ทำเขื่อนกั้นก่อนทำเขื่อนกั้นไว้ทางขวามือเนี่ยคือแม่น้ำเจ้าพระยานะ ให้ทำเขื่อนบล็อกก่อนเดี๋ยวดูดน้ำตรงนี้ออกให้แห้งแล้วเดี๋ยวไปลุยเอาเศษอิฐเศษปูนออกมา เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีนัดกันตอนเที่ยงนะกับทางผู้รับเหมา จะมาดูที่ว่าทำได้จริงไหมและไอ้เศษหินนี่จะมีกี่ก้อนอย่าเพิ่งไปทิ้งนะ
ครับ
เอามานับให้ดูก่อนว่ามีกี่ก้อน
เมื่อวานขนไปแล้วครับรอบหนึ่งสองเที่ยว
กี่สองเที่ยวกี่ก้อน
ก็น่าจะประมาณสักสิบกว่า
สิบก้อน
ครับใช่ครับ
มาอยู่ได้ไงเนี่ย
ใช่ครับ
เหรอ มันท่อเขาตันหมดดิ
ตันครับมันแล้วก็มันมีพวกเศษกิ่งไม้แบบนี้ครับ
อ๋อมันก็ละไปด้วย
นี่มีมีกิ่งไม้
กิ่งไม้ใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
แบบนี้ครับ
เต็มท่อเลยเหรอ
ใช่ครับก็ลากมา
อ๋อ อันนี้มันก็กิ่งไม้โอ้มีทั้งเก่าอ๋อกิ่งไม้หัก พอกิ่งไม้มันหลุดมาตามคลองมันก็มาค้างอยู่ในท่อตรงนี้ฮะแล้วก็ทำให้น้ำมันระบายไม่ได้ โอเคครับ นี่ก็คือเศษขยะที่ได้มานะ อ้าวเห็นปัญหาแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาคลองโดนถนนตัดก็จะมีปัญหาอย่างนี้แหละเพราะจากคลองกลายเป็นท่อแบบนี้ ทำให้หน้าตัดมันลดลง โอเคนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีรายการใช่ไหม ทำได้แน่นะ ทำได้ตอนเที่ยงเดี๋ยวผู้ชมจะมาช่วยกันดูนะว่าได้ขยะจริงหรือเปล่า นะโอเคขอบคุณมากพวกเราตรงนี้ทำงานยากหน่อยหนึ่งก็ต้องมาในทางด่วน ต้องเข้ามาในทางด่วนขออนุญาตเข้ามาเพราะพื้นที่เป็นพื้นที่การทางพิเศษ แต่ว่าก็ถ้าทำแล้วคิดว่าน่าจะดีขึ้นฝั่งสุขุมวิทอาจจะดันไปถึงร้อยหนึ่งทับหนึ่งอุดมสุขเลยเพราะทั้งหมดมันก็มีตัวคลองแล้วก็เอาน้ำผ่านมามันคลองบางอ้อด้วยไหมเนี่ย อันนี้พระเอกเราจะได้ไหมตอนนั้นที่ไฟดับที่วัดคลองเตยนอก บางนานอกครับบางนานอกเออพระเอกเราไปช่วยทำอยู่สองชั่วโมงอ่ะตอนนั้นโอเคครับงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ โอเคนั้นเดี๋ยวลาก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามที่จุดนี้ทีว่าเขาเอาขยะออกได้ไหมและขยะจะเยอะแค่ไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าไอ้สาเหตุหนึ่งของการเกิดน้ำท่วมมันเกิดจากขยะพวกนี้แหละว่าประมาณปริมาณมากแค่ไหนแล้วตอนดึงมันจะสะใจแค่ไหนตอนที่ดึงเขาออกมาเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ